จ้าออกเดินทาง ออกปั่นจักรยานไปทำความสะอาดจ้าทุกคน อันนี้ออกไปนี่ สี่โมงแลงพอดีเลยจ้ะ สี่โมงแลง จ้าเดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงนะจ้า จ้าทุกคน <laughs> ปั่นจักรยานจ้าทุกคน มาติดแป๊บนึง อาจจะถ่ายให้แบบ เห็นนิดหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าปั่นจักรยานนะจ๊ะทุกคน เงียบเด้อจ้าเมืองนอกเห็นบ่เงียบบ่เงียบ ไปเลยจ้า เจอกันค่ะข้างหน้า ปั่นมานี่จ้า ปั่นมาทางลัดเลยจ้า ปั่นมาทางลัด สิบนาทีแล้วจ้ะ สิบนาทีแล้วสี่โมงสิบแล้วจ้ะ ไปต่อเด้อจ้าทุกคน
ข้ามถนนใหญ่ก่อนจ้าทุกคน อันนี้ถนนใหญ่เนาะจ้า รถหลาย ต้องข้ามไปอีกฝั่งเด้อจ้า
มาถนนใหญ่นะพี่น้อง อันนี้ถนนใหญ่จ้าทุกคน เมืองนอกขี่ชิดขวาเด้อจ้า ไฟแดงจอดจ้า จอดโฮมเด้อข่อย มอเตอร์ไซค์เมืองนอก ใครจะขึ้นนี่จ้า ย่า มาบนตรงนี้เลยจ้าบนทางเดิน ยังบ้านหอดเด้อจ้าพี่น้อง มาขอบบนทางนี้เลยจ้าบนทางเดินที่มีความหมาย ไปเลยจ้าทุกคนไปด้วยกัน จักรยานทัวร์ อยู่เมืองนอกอยู่เมืองนอกก็จะเป็นต่างชาติจ้า อยู่เมืองนอกเขาจะเป็นฝรั่ง <laughs> จะเป็นคนแปลกสำหรับเขา
ถึงจ้ะ เห็นบ่ สี่โมงยี่สิบสี่ปั่นออกมาจากบ้านประมาณสี่โมง เอ่อ สี่โมงยี่สิบห้านาที ฮอดจ้ะอย่างเหนื่อย ฮ้อนเลยจ้ะทุกคน สู้ๆจ้ะ